Still there to delete messages. Press seven to save it in the archives. Press nine to hear more options. Press zero. What are you doing? Talking about สวัสดีค่ะ,ส,ะสาวๆทุกคนก็วันนี้กลับมาพบกับป๊อปบาร์บี้ป๊อป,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 ปอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาแนะนำคอลเลคชันใหม่นะคะจากแบรนด์เมอร์เลสกาอีกเป็น2 Product ด้วยกันนะคะก็คือเป็นอายแชโดว์กิตเตอร์แล้วก็เป็นลิปสติกนะคะรุ่นใหม่ล่าสุดชื่อว่าดัมมัติกนะคะเราจะมาสวอตนะคะบนเปลือกตาแล้วก็บนปากของป๊อปนะคะให้ดูกันถ้าเกิดส,สาวๆพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชพมพร้อมกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ can you show. Sure. สวยถูกใจกันไหมคะเลือกได้หรือ,อยังว่าเราจะซื้ออันไหนสีไหนนะคะบอกเลยนะคะว่าปังกวัวทุกสีเลยนะคะบ๊อกชอบมากทุกสีใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันทุกสีเลยนะคะโดยเฉพาะลิปสติกนะคะแต่และสีเนี่ยเป็นสีที่เหมาะกับสาวเอเชียนะคะผิวของคุณเอเชียทาแล้วเนี่ยเกินแล้วก็เจิดสุดเลยนะเวลาทาแล้วรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะคะและอีกอย่างเนี่ยเนื้อของเขานะมันแบบนุ่มละมุนมากทาบนปากแล้วมันสามารถปกสีปากได้มิดมาก ากเลยนะคะแล้วก็อายแชโดว์นะคะวิงว้าวมากป๊อบเคยแบบแต่งไปเที่ยวกันคืนนะคือตาแบบระยิบระยับเหมือนแบบดวงดาวอยู่บนฟ้าเลยนะถ้าเกิดว่าใครนะคะสามารถเลือกได้แล้วนะคะว่าเราจะเอาสีไหนมาทาสีไหนมาใช้นะคะก็ไปหามาลองใช้กันดูนะคะที่ช็อปเมอร์เลสกานะคะหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์นะคะได้ที่ Line แของเขานะคะ IG แล้วก็แฟนเพจของเขาหรือเว็บของเมอร์เลสกาได้เลยนะคะซื้อง่ายมากม วันนี้นะคะปอบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่สาวๆไม่มากก็น้อยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ